ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกลางป่าอีกแล้วครับ มาแล้วครับวันนี้จากที่ มาดูตามผึ้งกินน้ำดูไว้ พาพันเบิร์ดพันโอมา ขึ้นดูหน่อยครับไม่รู้ว่าน้ำหวานจะเยอะไหม รังก็โตใช้ได้อยู่หัว ก็โตอยู่ ตีทอยสัก10 กว่าลูกเดี๋ยวให้พันเบิร์ดขึ้นครับ นี่ฮะพันเบิร์ด ผึ้งก็อยู่ข้างบนตรงโน้นครับ กะว่าทอยสัก10 ลูก ก็ต้องมาเสี่ยงดูเงี้ยครับไม่รู้ว่าฟอ มีน้ำอะไรกันไหนก็ไม่รู้หรอกต้องขึ้นไปดูข้างบนครับ ตอนนี้ก็พานเบิร์ดก็เตรียมตัวเรียบร้อยละพร้อมละฮัลโหลพร้อม เชือกครับครบ เดี๋ยวขึ้นกันเลยครับ เห็นก็ว่าไม่ตีทอยจะไปขึ้นทางนู้นลองดูก่อน
แล้วเขาว่ามันไปทางไหนอ่ะ
อะไรว่าให้ตีทอย เดี๋ยวครับ ผ่านเบิร์ดไป แถวกระไดลิง เดี๋ยวครับถ่ายแถวกระไดลิงเส้นใหญ่ กระไดลิงหรือบันไดลิง มีเถาวัลย์หลายเส้นอยู่ครับ พันเบิร์ดถึง คอรุมกิ่งบนแล้วครับ อันนี้ขึ้นหลังกิ่งแล้ว มันก็เป็นเซิงครับเรายากหน่อย ยังดีที่ไม่ใช่เซิงหวาย ไม่ใช่เซิงหนามครับ ไม่เห็นนะมั่งล่ะ พันเบิร์ดขึ้นหลัง กิ่งแล้ว หลังกิ่งหลังเซิงครับ ครับตอนนี้ปันเปิดบอกว่าเพิ่งแตกรังแล้ว จุดครบด้วย แต่พันเบิร์ดครบไม่มีแล้วครับครบดับ ตอกหลังกิ่ง โอ้รังแดงแช่เลย ไม่เอาเนาะ หลังเหลืองไม่ถึงแดงอะเหลือง มันเบิดเปิดแล้วครับ แรกมองข้างล่างนึกว่ารังไม่โตพอพันเบิร์ดขึ้นไปแล้วโหรัง โตครับ ถ้าไม่พอนะโอ้นะ
หัวไปเลยอะ
เอาได้ ตัวอ่อนไม่สวยก็ไม่ต้องลงมาหรอกเบิร์ด
เป็นรันแก้รันแก้เราลง
ปล่อยขยายพันธุ์ ถอนหลังอยากไว้ก็ได้หลังอ่ะ พันเบิร์ด ป่อน้ำหวานแล้วครับป่อหัวน้ำอ่ะ ดีว่าน้ำก๊อบมือแล้วว่าเอออ๋อ
เราต้องไปขยายอะ
<laughs> คนปีนต้นไม้เก่งๆทำอะไรก็ง่ายไปหมด
สองบอกอ่ะ
จับเชือกว่า
จับประคองไว้เสีย ไปดิ
ตอนนี้หย่อนน้ำหวานแล้วครับ
ระวังติดเครื่อง
ติดเซิง
เอาปล่อยย้อน ปล่อย
ไปครับ ผม มีงานกันเป็นทีมครับ
ไปยังแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หน่อย ยาวนุ่ม
ติดเซิงอยู่
ถึงไหม
ถึง
โอเคนะ
โอเคลงมาเลย
มันถึงแต่เฉียบก็ไม่ถึง เดี๋ยวไปทางไหนก็ถึงนั่นแหละ
มาดูพันโอมาครับ เป็นไงพันโอ
สี่ขวด
ฮะ 3 4
3 4 ขวด
ก็ยังดีกว่าน้ำก๊อบจะไหน
ดีขวา น้ำครบแต่หยด
เดี๋ยวดูครับนายพันเบิร์ดลงมาแล้วครับพันเบิร์ดลงแล้ว นี่ครับ ไต่เถา บันไดลิง เป็นเถาวัลย์ อยู่บนเขาครับ เป็นยอดไม้ อันไหนหมวกอ่ะ อ้าว นึกว่าทิ้งอีกแล้ว
โยนลงมาแล้ว
พันโอก็ถึงแล้ว
ระยะ
พันโอยกรังมาดูสวยเลยสวยไหม โอ้ยรังมันแดงไอ้เหลืองเอาได้
ยัง
โอเคแค่นั้นพอครับที่เหลือปล่อย ขยายพันธุ์ ต่อไป ไหนยกน้ำหวานดูสิสวยไหน
มีป่ะน้ำหวาน
<laughs> เดี๋ยวดูถุงก็หลัวไปเพื่อมันน้ำเกี่ยว ขีดสมเกสรไม่น่าจะมีโอ้โห ได้ดีกว่าสนามกอล์ฟ
รั่วไหม
<laughs> ถุงรั่ว ถุงไม้ถุงไม้ถุงอยู่ไหน
มันอยู่ในกระเป๋า ผิวใหญ่มันย่อย อย่าวางบนกระเป๋าเลย
วางไง
มันก็เหนียว
บางกองก็พื้นที่นู่นก็หน่อย
นั่นจะวางบนนี้
ถุงรั่วเดี๋ยวเพราะว่าลงมามันเป็นเถาวัลย์ที่มี ไม่ใช่เถาวัลย์ ไอ้ต้นไม้มีหนามอะไรเงี้ยมันทิ่ม ทะลุกระสอบได้ครับ ตอนนี้น้ำไม่มีแรงมันเยอะ เฮ้ยมือสั่นดูโอ้ยอยู่มือสั่นอ่ะ
หนักหน่อย
หน้าก็
หนัก
หน้าก็
3 ขวดอยู่เนี่ย
โอ้ยแต่ถ้าเติมสักเป๊กมันก็มือไม่สั่นแล้ว
3 ขวดอยู่ ถึง4อ่ะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเบิร์ด เติมสักหน่อยมันก็มีไม่สั่นแล้วมือ
ตีน่าจะซื้อตีสี่
ขวดแหละสูสีเลยแหละ
โอเคครับยม
หนักขนาดไหนอ่ะมันจะเบาไง
พอได้ ค่าเดินทางอยู่ ค่าน้ำมันอยู่ เป็นไงพันเบิร์ด
ไปดูอีกลังไหม
ทางไหน
ข้างบนนู้น
ทางนู้นไปเดี๋ยวไปดูมีไหนก็ไป นี่ครับเดี๋ยวเขาดูทางกลับครับ <laughs> ชันครับ เดี๋ยว ให้พันเบิร์ด เอาเกสรออกหน่อยครับหรือว่าขีดส้ม มัดซะอย่างแน่นเลย มีไม่เยอะครับแต่ว่าออกไว้ดีกว่าเดี๋ยว น้ำไม่สวยครับ
อ๋อเขาดูใส่
มีเยอะไหมไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับผม
แล้วใส่ปากหมุนนั่นแหละ ปากตัวเองนะ กล้วม
อันนี้ออกก่อน
อุ้ยไม่ต้องออกก็ได้มั้ง ง่วมนี่เอาความหวานครับ ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งขมมีอยู่ในรสชาติเดียว
หวานเกลือ
หวานเจี๊ยบ แล้วมีแค่นั้นแหละครับถ้าปนไปเยอะ เวลาสะพายไปมันจะแตกน้ำไม่สวยครับ มากลับเข้าหลังหมดเลยวะ
ยังอยากให้เพื่อนนะ
โอเคครับ
แป้งพอหมดเลย เหลืองจันทร์
ไปครับเสร็จ ภารกิจก็ พันเบิร์ดพันโอไปแล้วหมดแรงขึ้นเนินชันหนึ่ง <laughs> คือทางที่เดินสบายมันเดินไกลครับ
หวานหลิมเลย
ส่วนทางเนี้ยรถจอดใกล้ มันเดินใกล้ครับแต่ชัน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ เอาแค่หลังเดียวครับอากาศร้อนแบบนี้มันไม่ไหวสำหรับคน ขึ้นครับ ก็รังอยู่ก็4 ขวดกว่าน่าจะติด เกือบ5 ขวดนะครับอันนี้ได้มา อยู่ในกระเป๋าไม่ได้ออกดูแล้วเมื่อกี้พันโอยกให้ดูแล้ว นี่ครับ หมดแล้ว อ๋อเดี๋ยวไปหาดูไว้ก่อนอีกฮะ เที่ยวกันต่อ แต่ขึ้นอีกก็อีกรังที่ว่าเห็นไว้มันก็ไม่ไหวแล้วครับกิ่งมันเล็กอยู่สูง คงจะต้องหา safety อะไรมาป้องกันให้ดีก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ด้วยภาพบรรยากาศของวิว จุดชมวิวต้นไทรใหญ่ไปเลย นี่ครับปันโอวันเบิร์ด กลับกันแล้วครับ แต่ขี่รถดูไปก่อนแล้วก็ลงเลย ครับสวัสดีครับเจอใหม่คลิปหน้าครับ ไหวจมหัวเลยดูไป
แต่วิวด้วย
<laughs>